ด้วยอ่ะหมายความว่าเอ้ยเรามาแล้วเนี่ย ก็น่าจะทำกิจกรรมให้เต็มที่เข้าใจไหมถึงแม้มาอยู่ในโครงขี่ม้าเนี่ย อาจจะมีกระดงกระดาษมีสีมีอะไร
มีแล้วค่ะ
อ๋อมีค่ะ ไม่จะเมื่อกี้นี่ก็พับมันได้ตัวแล้วให้เด็กยืนว่า
เราให้เด็กๆระบายรูปมากันก่อน
นั่นน่ะนั่นน่ะแล้วก็มีร้องเพลงบ้างมีอะไรผมว่านะไหนๆแต่ว่าที่เนี่ยผมว่ามันร้อนไปนิดนึง
ร้อนนะ
<laughs> อาจจะต้อง
นี่มีแล้วค่ะนี่ของน้องติน
เออ เออสวยมากเลย
เขาเขาได้อยู่สอง ผลงานใครใครเสร็จแล้วเอามาให้ดูหน่อยสิ
พี่บุ๊กพี่บุ๊กเหรอลูก
พี่บุ๊กอ่ะ
พี่ปูทาที่ตัวเดียว
อันนี้ของบุ๊กบุ๊กอ้วน
บุ๊กอ้วน
อ้าวใครเสร็จแล้วเอามาโชว์
อยู่ในกระเป๋าอะ
อันนี้ของบุ๊ก
หนมหล่น
คุณสุชาติมา เปิดงานอาชาบำบัดนะคะ ของชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญากรุงเทพบึงกลุ่มค่ะครั้งที่หนึ่ง
อ่ะของของว่าของผู้ผา
อันนี้ของน้องภูผา
จริงๆมัน
อันนี้ของบุ๊กของภูผามา
แล้วทีนี้ใครได้มาตราสามห้า
ไปดิว่าหนูขับรถตามเขา
สามห้า
ปีที่ผ่านมาใครได้คะ
ปีที่ผ่านมาใครได้ ยกมือหน่อยสิ
มาตราสามห้า
ทำทำอะไร
ขอทุนบริษัท
คนนี้ขายอะไร
อาหารตามสั่งและของชำจ้ะ
ปานะ
ของบริษัทอะไรครับกรุงไทยใช่ไหม
กรุงไทยค่ะ
อันนี้ก็ได้จากกรุงไทยค่ะ
อันนี้ก็ใส่เอกสาร
ปีนี้ปีนี้ก็ยื่นขอไปกี่คนนะคะ
แล้วปีนี้ตั้งเป้าหมายสักกี่คน
วันนี้ปีนี้เรา
ปีนี้ยื่นที่แค่ยี่สิบกว่าคนเอง
ยี่สิบกว่าคนเรายื่น
กระจายกระจายไป ตอนนี้ยังไม่ได้ บริษัทรอเดือนตุลานะคะ รอตรวจตรวจนับจำนวนพนักงานแล้วถึงจะแจ้งยอดเราว่าเขาจะสามารถ ให้มาตราได้กี่คน เพราะรอนับยอด สิ้นเดือนตุลาเราถึงจะรู้เรื่อง
ตอนนี้เพิ่งสอนแล้วก็อบรมไอ้ทำสบู่แล้วก็เพิ่งสอนเรื่องการเขียนมาตรามาตราค่ะ แล้วก็รวบรวมเอกสาร หลายๆคนก็เนี่ยเดี๋ยวจะสอนน้องใหม่หลายคนที่ไม่มีรายได้
ของของป่านได้ไปแล้วเป็นไงบ้าง
ได้ยังไงคะ
สามห้าเนี่ย
สามห้าก็ดีค่ะ ก็ตอนนี้ก็ต้องทำเอกสารสรุปของกลุ่ม
แล้วเราช่วยอะไรได้บ้างไหม
ช่วยอะไรได้ไหมก็คือเจ้าหน้าที่เพิ่งมาลงเยี่ยมเยี่ยมบ้านจากสมาชิกที่ได้ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก่อนก็เลยพาทัวร์แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะรอนโยบายจากคณะกรรมการอีกทีนึงว่าเขาจะพิจารณาเอกสาร
หนมด้วยเหรอคะ
ความเป็นอยู่เป็นไงคะ ดีขึ้นไหม
ความเป็นอยู่ดีขึ้นมากค่ะ เงินสะพัดเลยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม
ขายออนไลน์ด้วย
ปัญหาโควิด รัฐบาลเลยไม่จ่ายห้า
ออนไลน์มันช่วยได้ตรงนี้ ไม่มีปัญหาโควิดมันสามารถส่งได้
แล้วนี่ไปทำแล้วเป็นไงครับ
ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ ของในร้านก็มากขึ้น เงินหมุนเวียนก็ เยอะอะค่ะ
ครับ
เราสามารถซื้อของเข้าในร้านดูมันหนาตาให้ลูกค้า
ลูกค้าได้เลยอืม
เพราะแม่เล็กอันนี้ขายในในกลุ่มหมู่บ้านแล้วก็มีไลน์กลุ่มสั่งทางไลน์กลุ่มแล้วแม่เล็กก็ส่งมอเตอร์ไซค์ส่งได้ด้วย
ครับ ครับ
ครับหาแม่ไม่จำเป็นว่าต้องรอหน้าร้าน
เยี่ยมแม่ใช่ไหม
แล้วพอได้ไปแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ชีวิตก็ดีขึ้นนะคะแบบการหมุนเวียนการอะไรก็จะดีขึ้นเงินจะสะพัดขึ้นของในร้านคือลูกค้าถามหรือว่าเข้ามาก็คือไม่หลุดอ่ะได้ได้ได้หมดอ่ะคือของเราซื้อเข้าไป
ก็ก็อยากฝากบริษัทด้วยนะครับว่า เอ่อวันก่อนก็เพิ่งไปคุยที่อิซูซุมาเหมือนกันนะครับเขาก็จ้างแค่คนเดียวสามห้าก็คือแม่น้องขมิ้นนี่แหละปัญหาของเขาคือเรื่องการทำเอกสาร ก็คือหมายความว่าพอเขาเข้าไปติดต่อที่เขตเนี่ยไอ้ที่จัดหางานเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ได้รับสิความอำนวยความสะดวกอ่ะ
จริงค่ะ อันนี้เพิ่งเข้าไปเจอส่วนตัวนะคะคุณชาติ
ใช่ อืม
ที่ที่จัดหางานมีแบบ
อันนี้เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเลยค่ะกับกับคนพิการกับกับการรับเอกสารเราก็เหมือนกันคือ คือพอถามเราว่าเป็นชมรมไหนเขาก็บอกเราว่าให้เอาไปยื่นเขาเขาบอกเป็นบึงกลุ่มเขาให้เอาเราไปยื่นจัดหางานบึงกลุ่ม
ครับ
แต่เราเป็นคนที่ อยู่ในส่วนของมินบุรี
อ่าพื้นที่
ทะเบียนบ้านพื้นที่เราอยู่ตรงนี้
ใช่
เขาไม่รับเขาบอกถ้าจะถ้าจะเอาคือฝากรายชื่อไว้ได้ให้เราลงชื่อไว้แต่ไม่รับเอกสารเราเอาไว้เพื่อให้บริษัทเลือก ไม่ไม่ให้ความร่วมมือมาก พอไปที่อื่นคือต่างกันเลยเอามาเลย
คันสีอะไรคะ
ให้เลยฝากได้เลยแล้วพร้อมที่จะเสนอเราให้กับผู้ประกอบการแต่มันต่างกันมากอะ
คุยกัน
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนชุดค่ะ เปลี่ยนชุดเขาชุดก่อนเป็นชุดที่แทนสี
แต่แต่หัวหน้าชุดนี้ดีมากนะเพราะหัวหน้าชุดนี้ออกตรวจพี่เมื่อตอนที่ได้โครงปีที่แล้วอะพูดจาดีมากแต่คนที่พี่ไปคุยครั้งหลัง
เจ้าหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่
น้องผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงผมใจซอยมีอายุหน่อย ไม่ให้ความร่วมมือเราเลยตัดทุกประตู โบยไปหมดเลย เอาไปส่งที่นู่นเลย
มันยังไม่ได้ไปยื่นไงเดี๋ยวคงคงคิดว่าคงเจอ
พี่ว่าพี่ไม่แนะนำให้ไป
ไอทีนี่รับหมดเลยนะไอทีนะ
ที่ไก่สอนใช่ไหม
ไอทีชมมาว่าเอกสารเราเนียบมากปากเราบอก ว่าทำเอกสารสวยงามมากเลยของชมรมเราเขาชมมาเห็นไหมพอทำดีมันก็น่าพิจารณาเหมือนแบบน่าหยิบขึ้นมาดู
เอกสารเรียบมาก
อะไรเงี้ย เขาบอก
น่าสนใจ
ทำสวยทำเรียบร้อยเอกสารเขาเขาชมมาค่ะ
ครับ
ที่จัดหางานไอทีไป
ประกอบประกอบ
เขาเขาตรวจเอกสารให้ด้วย ใครขาดเหลืออะไรเขาบอกแนะนำให้ แล้วก็ตรวจรับเอาไว้หมดเลยคือไม่แบ่งแยกเขตเลยรับเอาไว้ให้ พร้อมที่จะเสนอ
มีผู้ประกอบการมาเริ่มเริ่มมาเลือกแล้วอะค่ะ
ที่ไอทีสแควร์ผู้ประกอบการเข้าไปดูแล
ก็อยากให้เราวิ่งทั้งสองฝั่งนะ
ค่ะ
ฝั่งผู้ประกอบการด้วยแล้วก็ฝั่ง
บริษัท
ถ้าเรามีบริษัทที่รู้จักเราดีลเองจะดีกว่า
อืม
ได้ง่ายกว่า แล้วก็มีโอกาสได้ต่อเนื่องเพราะอย่างอย่างนิยาเมื่อปีที่แล้ว ได้ของบริษัทจากจัดหางานมือกลุ่มใช่ไหม
ค่ะ
แล้วปีนี้ก็ได้ที่เดิมเขาก็ให้ต่อ เป็นการต่อยอด แกไปติดต่อมาแล้วเขาก็ให้เขียนโครงเพิ่มเติมเข้าไปเป็นการต่อยอด แกก็เลยได้ที่เดิม ถ้าเราติดต่อเองกับบริษัทเนี่ยมันคุยกันง่าย แล้วเหมือนเขาเห็นเราทำจริง เราส่งรายงานทุกหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย เขาเห็นเขาก็ให้ต่อไม่ต้องพิจารณาใหม่ เอกสารเหมือนเดิมเปลี่ยนโครงใหม่หรือว่าต่อยอดจากโครงเดิมแค่นี้ค่ะเขาก็ให้เลย
ทำจริง
ก็อย่างเนี้ยดีดีแล้วนะที่เราทำแบบเดี่ยวๆกันเนี่ยผมผมอยากให้ทำแบบนี้มากกว่า เพราะว่าพอทำเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยปัญหาตามมาเยอะ
อันนี้บอกเลยนะคะเนี่ยอย่างที่นายกบอกคือพี่อ้อยไม่สอนให้เขียนแต่อ้อยไม่ทำให้นะ เพราะว่า มันอาจเขียนเสร็จแล้วคุณฝากมายื่นเอามารวมกันที่ร้านอ้อมแล้วยื่นให้เนี่ยอยากให้ทำแบบนี้เพราะคุณจะเข้าใจปัญหาอย่างเมื่อวานเสาไปส่งเห็นไหมคะมันมีคอมเมนต์มาว่าชุดเนี้ยมีเอกสารอะไรผิดพลาดต้องการอะไรเพิ่ม นั่นคือคุณจะรู้ปัญหาของคุณในปีต่อๆไปแล้ว คุณจะได้ทำเองได้ในในในวันข้างหน้าและสามารถสอนคนอื่นได้ด้วย ที่เรา guideline ไปทั้งหมดคือให้ไปทำเอง ก่อนส่งเราก็ตรวจสอบให้คุณแล้วขั้นตอนหนึ่งแต่นี้เราไปเจอจัดหางานดีเมื่อวานเขาก็เช็คให้เราอีกทีหนึ่งก็มีผิดพลาดมาแค่คนเดียว ซึ่งก็เดี๋ยวส่งเสริมไปได้ไม่เป็นอะไรเอาไปเพิ่มได้ แต่อยากให้ทำเองแบบนี้ค่ะ คือเราเราไม่ได้รับทำให้นะ เราไม่ได้ เอามาเอาข้อมูลมาเขียนให้เนี่ยไม่ไม่ใช่เราค่ะเราสอนคนอื่นต่อด้วย